สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชนนะคะ พบกันสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาติดตามกันในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรในประเทศไทย แล้วก็ระบบเศรษฐกิจการเกษตรของต่างประเทศนะคะ ว่ารวมถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในบ้านเราอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้อยู่กับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรขอต้อนรับท่านเลอศักดิ์ ลิ้วตระกูลไพบูลย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็เข้าสู่ประเด็นแรกเลยนะคะท่านก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากทีเดียวในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็แนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจของไทยแล้วก็เศรษฐกิจการเกษตรโดยทั่วไปนะคะซึ่งจากสถานการณ์ระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของสหรัฐแล้วก็รัสเซียที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่ในประเทศยูเครนเนี่ยประเด็นนี้ท่านคิดว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในบ้านเรายังไงบ้างคะ
ครับ ผมขออธิบายถึงระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศสักนิดนะครับ โดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจระหว่างประเทศนั้นเราจะมีสะพานเชื่อมต่อ
ค่ะ
หรือมีท่อเชื่อมทางเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยกันสามเส้นทางหลักนะครับ
ค่ะ
อันแรกก็คือเรื่องของปริมาณการค้าและการลงทุนนะครับ อันที่สองก็เป็นเศรษฐกิจทางด้านการเงินหรือการตลาดการเงินระหว่างประเทศ และอันที่สามก็คือการบริการท่องเที่ยวและบริการอื่นๆเป็นต้น
ค่ะ
ซึ่งหากเรามาพิจารณาในแต่ละเส้นทางก็จะพบว่าเส้นทางมูลค่าการค้าและการลงทุนเนี่ยเราจะพบว่าปริมาณการส่งออกสินค้าไปยังประเทศยูเครนนั้นรวมทั้งสิ้นนั้นในทั้งปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับก็จะมี ห้าสิบเจ็ด นะครับก็ก็จะมีมูลค่าการส่งออกในประมาณพันกว่าล้านบาทขณะปีที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นมีมูลค่าการส่งออกเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับคือสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
นะครับพันกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านก็จะเห็นว่าแนวโน้มการส่งออกไปประเทศยูเครนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มลดลงนะครับเพราะกำลังซื้อภายในประเทศนั้นก็ยังมีน้อยแล้วก็มีผลกระทบก็คงมีมีบ้างแต่ก็มีปริมาณการค้าระหว่างประเทศเรากับยูเครนนั้นเรามีน้อยอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับเส้นทางเศรษฐกิจทางการเงินหรือตลาดการเงินระหว่างประเทศนั้นก็เป็นทราบกันดีว่าแบงก์ของชาติยูเครนนั้นมีการลดค่าเงินต่ำสุดเป็นประวัติการณ์นะทะลุถึง ยี่สิบห้า แฮฟเนีย ต่อดอลลาร์นะครับดังนั้นก็คือร่วงลงเกือบ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับดอลลาร์ในปีที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
จากการขัดแย้งทางการเมืองและการทำสงครามกับกลุ่มกบฏ นะครับที่ รัสเซียอาจจะหนุนหลังนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งความผันผวนการเงินเช่นนี้ก็ย่อมส่งผลต่อ ระบบการเงินของประเทศพอสมควรนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วนี่จะพบว่าจะส่งผลต่อระบบการเงินไม่มากเพราะระบบการเงินของเรานั้นมีมาตรฐาน แล้วก็แข็งแกร่งอยู่มากจึงคาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
สำหรับเส้นทางการบริการการท่องเที่ยวและบริการอื่นๆนั้นเราก็มีนักท่องเที่ยว มาไทย ของประเทศยูเครนนั้นมีจำนวนน้อยมากนะครับเนื่องจากว่ารายได้ของประชากรของเขายังน้อย
อืม อ๋อค่ะ
และก็ระยะทางและเวลาของการเดินทางนั้นยังไกล แล้วก็ส่งผลต่อปริมาณนักท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่า น้อยนะครับดังนั้นวิกฤตของประเทศยูเครนในครั้งนี้จะส่งผล กระทบต่อการท่องเที่ยวนั้นเพียงเล็กน้อยแล้วก็รายได้ก็ยังไม่มากเท่าไหร่เช่นกัน
ค่ะ ค่ะท่านคะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นี่มีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อต่างๆมากมายนะคะเกี่ยวกับกลุ่มก่อการร้าย ไอ เอส นะคะที่ได้มีการสังหารโหด ตัวประกันชาวต่างชาตินะคะทั้งชาวญี่ปุ่นจอร์แดนและท้ายสุดนี้มีถึง สี่สิบห้า ศพด้วยกันนะคะเป็นชาวอียิปต์นะคะท่านคิดว่าข่าวอาชญากรรมประเภทนี้นะคะในประเทศตะวันออกกลางเนี่ยส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางด้านการเมืองและก็สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศเราอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่องนี้ก็ต้องอธิบายถึงระบบที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก่อนนะครับโดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจหรือการค้าระหว่างประเทศนั้นนะ
ค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจประเทศไทยก็มีหกประเด็นสำคัญด้วยกัน
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือเรื่องของมูลค่าการนำเข้าน้ำมันจากตลาดต่างประเทศนะครับสองก็คือปริมาณการนำเข้าจาก ตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะ
ตลาดน้ำมันจากตะวันออกกลางอันที่สามก็ผลกระทบที่มีต่อระดับราคา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สี่ก็คือมูลค่าการส่งออกสินค้าทางการเกษตรไปยังภาคตะวันออกกลางไปไปยังตะวันออกกลาง
อืม
นะครับอันที่ห้าก็คือมูลค่าการลงทุนของไทยในประเทศตะวันออกกลาง อันที่หกก็คือปริมาณท่องเที่ยว ของชาวตะวันออกกลางที่เข้ามาสู่ในประเทศไทยนั้นส่งผลกระทบแต่ละด้าน ของเหตุการณ์ที่มีต่อประเทศไทยในแต่ละด้านก็จะพบว่า ด้านมูลค่าการนำเข้าน้ำมันของตลาดต่างประเทศโดยรวมเนี่ยช่องทางการนำเข้าน้ำมันดิบของไทยนั้นจะพบว่ามีช่องทาง นำเข้านั้น จากตะวันออกกลางโดยเฉลี่ยปีละประมาณหนึ่งล้านล้านบาทนะครับบางปีอาจจะสูงกว่านี้หรือประมาณร้อยละแปดของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ
ค่ะ อืม
ซึ่งถือว่าประเทศเราเนี่ยมีการนำเข้าน้ำมันในปริมาณที่สูง ซึ่งหากเกิดสถานการณ์วิกฤตในกลุ่มตะวันออกกลาง
ค่ะ
ขึ้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อปริมาณนำเข้าน้ำมันจากตลาดต่างประเทศอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันเราก็มีทางเลือกในตลาดอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เรา ด้านมูลค่าการนำเข้าจากตลาดของตะวันออกกลางนั้นเราจะพบว่าเรา นำเข้าจากตะวันออกกลางในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นมีประมาณ สองในสาม ของปริมาณ การนำเข้า น้ำมันดิบจากตะวันออกกลางหรือคือร้อยละหกสิบสาม
ค่ะ
ของมูลค่าทั้งหมดซึ่งถือว่ามี ความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพึ่งพา แหล่งผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนส่วนด้านผลกระทบที่มีต่อระดับราคานะครับเราก็จะพบว่าหากเหตุการณ์ที่มีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นและทวีความรุนแรง จากปัจจุบันมาก ขึ้นนั้นเราจะต้องส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม เราก็ยังขึ้นอยู่กับเรื่องของปริมาณ ผลิตหรือเรื่องอุปทานนะครับการผลิต น้ำมันในแหล่งอื่นๆก็มีเช่นในสหรัฐในรัสเซียใน เวเนซุเอลาในบรูไนแล้วก็แหล่ง
ค่ะ
ผลิตน้ำมันอื่นๆเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ว่าจะสนองต่อระดับราคาตามสถานการณ์นั้นได้มากน้อยเพียงใด นะครับซึ่งหากมีแหล่งน้ำมันที่เพียงพอต่อปริมาณความต้องการก็จะไม่ทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากทั้งสหรัฐและแหล่งอื่นๆร่วมมือกันทำให้ปริมาณ น้ำมันในตลาดโลกลดลง
อืม
ก็จะทำให้ราคาระดับน้ำมัน ที่มีแนวโน้มขยับตัวสูงขึ้นเช่นกันครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือด้านมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรไปตะวันออกกลางเนี่ยเราก็จะพบว่า
ค่ะ
มูลค่าการส่งออกสินค้าตลาดของเกษตรด้าน สินค้าเกษตรเนี่ย ในลำดับต้นที่เราส่งไป ตอนออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาหารฮาลาล
ค่ะ
แล้วก็พืชเกษตรอื่นๆเช่นข้าวยางพารา
อือฮึ
ปลาสดแช่เย็นแช่แข็งผักผลไม้สดแช่เย็นนะครับแล้วก็ไก่แปรรูปผลิตภัณฑ์
ค่ะ
มันสำปะหลังและก็สินค้าทางด้านปศุสัตว์อื่นๆนั้น ก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
จากอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่อมส่งผลต่อการส่งออกสินค้าทางเกษตรอย่างแน่นอน
อืมค่ะ
แต่จะมากหรือน้อยเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นสำคัญ
อืมค่ะ
ส่วนด้านที่ห้านั่นคือด้านมูลค่าการลงทุนของประเทศไทยในตะวันออกกลาง
ค่ะ
เราก็พบว่าการลงทุนของนักลงทุนไทยที่ไปยังตะวันออกกลางนั้นยังมีน้อยเพียงบางประเทศเท่านั้นเช่นในอียิปต์และก็ในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
ค่ะ
ที่เป็นตัวอย่างของตะวันออกกลางที่เป็นที่สนใจของนักลงทุนไทยนะครับและด้านสุดท้ายก็คือปริมาณนักท่องเที่ยว สัญชาติตะวันออกกลางที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย
ค่ะ
เราพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางที่นิยมมาเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น มีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ หกแสน คน
อืม
ซึ่งนำมาซึ่งรายได้ของประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แต่หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงมากขึ้นย่อมส่งผลกระทบ ต่อการท่องเที่ยวแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในประเด็นสุดท้ายนะคะท่านหากเรามองย้อนกลับมาสู่ประเทศไทยของเรานะคะซึ่งเราก็จะมีการเปิดเรียกว่าเป็นตลาดเสรีนะคะในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ซึ่งเมื่อเปิดตลาดเหล่านี้แล้วนะคะเป็น เอ อี ซี แล้วเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในการกำหนดบทบาทของแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้นะคะท่านคิดว่าเมื่อเราเปิด เอ อี ซี แล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยหลังจากนี้ไป ประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนที่จะมีการปรับตัวหรือว่ารับมือนะคะในเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบด้วยที่ที่จะเปิด เอ อี ซี ตรงนี้ค่ะท่านคิดว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นจะเปิดอย่างเป็นทางการก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ค่ะ
สมาชิก สิบ ประเทศซึ่งมีประชากรรวมกันมากกว่า หกร้อยยี่สิบห้า ล้านคน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็จะทำให้สินค้าเกษตรและอาหารนั้น เคลื่อนย้ายหรือ ผ่านกระบวนการเคลื่อนย้ายสินค้า ตามกลไกของตลาดได้อย่างเสรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองถึงการวิเคราะห์การส่งสินค้าออกของเกษตร ของไทยเนี่ย กับอาเซียนเนี่ยเราได้วิเคราะห์ตามศักยภาพของการแข่งขันสินค้าการเกษตร โดยเราจะพิจารณาจากความสัมพันธ์ระหว่างสองปัจจัยหลักคือ ปัจจัยความน่าสนใจของสินค้านะครับแล้วก็ปัจจัยความ
ค่ะ
สามารถในการแข่งขันนะครับเพื่อจะระบุ
ค่ะ
ตำแหน่งหรือสถานะของสินค้าเกษตรชนิดนั้น นะครับว่าสามารถที่จะ เข้าไป ร่วมหรือเข้าไปดำเนินการในส่วนของ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างไรนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะแบ่ง
ค่ะ
ออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับในเรื่องของกลุ่มของสินค้าเกษตรของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าเกษตรไทยที่มีศักยภาพสูง
อืม
หรือเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วเนี่ย สามารถที่จะสู้กับเขาได้อย่างสบายนะครับก็คือได้แก่เนื้อสุกรโคเนื้อผลิตภัณฑ์โคนม นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำตาลทรายนอกจากนั้นก็มีผลไม้ครับเช่นมังคุดลำไยและสับปะรดกระป๋อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำสับปะรดนะครับ โดยสินค้าที่มีความโดดเด่นมากที่สุดก็คือในกลุ่มนี้ก็คือสินค้าปศุสัตว์
อืม
นะครับเนื่องจากประเทศไทยนั้นเรามีการพัฒนามี เทคโนโลยีในการเลี้ยง นะครับแล้วก็มีพันธุกรรมที่ก้าวหน้า มากที่สุดอาจจะว่ามากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนซะด้วยซ้ำไป
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับโดยเฉพาะโคนมและผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ที่เป็นสินค้าที่มีศักยภาพด้านการแข่งขันได้สูงนะครับโดยเฉพาะใน
ค่ะ
อาเซียนแทบทุกด้านเนี่ยซึ่งสามารถในให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมทางด้านนมในภูมิภาคนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มสินค้า เกษตรไทยที่มีสภาพใกล้เคียงกับคู่แข่งขัน ใกล้เคียงนะครับแล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะ เปรียบ ถ้าเปลี่ยนมวยก็สูสีนะครับว่า
อืม
ว่าต้นทุนผลผลิตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เช่นข้าวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
กุ้งปลาทูน่า
อ่า
ไหมและก็ยางพารา
ค่ะ
นะครับส่วนกลุ่มที่สามนั้นเป็นกลุ่ม สินค้าเกษตรไทยที่มีศักยภาพต่ำหรือเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันได้นะครับก็เช่น
ค่ะ
อย่างเมล็ดกาแฟนะครับถ้าอย่างนี้เราก็ถือว่าเราก็อาจจะด้อยกว่าเวียดนาม
อืม ค่ะ
นะครับปาล์มน้ำมันแล้วอาจจะด้อยกว่า มาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะเช่นเดียวกันกับมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นสินค้าเกษตรกลุ่มที่จะได้รับ
ค่ะ อืม
ผลกระทบหลังจากเปิด เอ อี ซี
อืม
นะแต่จะกระทบมากกระทบน้อยก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้กำหนดสินค้าเหล่านี้ไว้เป็นรายสินค้าแล้วก็ถือเป็นรายสินค้าที่อ่อนไหวนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งสามารถเก็บภาษีนำเข้าในอัตราร้อยละห้าของแต่ละประเทศคู่แข่งนะครับในอาเซียนซึ่งมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าประเทศไทย
ค่ะ อืม
ดังนั้นผู้ผลิตและผู้ประกอบการและก็รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวและก็เตรียมรับการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
ครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมองไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นมีอัตราการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะสมาชิกใหม่เช่นกัมพูชาหรือว่าลาว
อืม
เมียนมาหรือพม่าแล้วก็เวียดนามนะครับแสดงว่าอาเซียนก็มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
ซึ่งจะส่งผลด้านการขยายตัว ของความต้องการบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพดี และก็ได้มาตรฐานโดยที่ผ่านมาประเทศไทยนั้นถือเป็นประเทศที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ผลิตสินค้าการเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพดีนะครับแล้วก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลครับก็จึงเป็นโอกาสดีของประเทศไทยที่จะขยายตลาดไปยังอาเซียนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากที่เราเปิด เอ อี ซี กันไปแล้วเนี่ยประเทศไทยของเรานะคะจะมีการเดินไปในทิศทางไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเกษตรนะคะในวันนี้เองสสกในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางด้านการวิเคราะห์แล้วก็วางเนี่ยการวางแผนแนวทางมาตรการนโยบายต่างๆทางด้านการเกษตรเนี่ยก็ได้มาสะท้อนมุมมองเอ่อความรู้ที่น่าสนใจผ่านทางท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้ในรายการขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะกลับมาพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันและท่านเลขาธิการขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ